สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ช่อง NidPapai ค่ะ จะพาเพื่อนๆไปที่สวนนันทนานะคะ ที่สวนนันทนานี่นะคะ ก็จะมีสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ และสถานธรรมค่ะ ที่สวนนันทนานี่นะคะยังไม่เปิดให้บริการอย่างเป็นทางการนะคะ เนื่องจากว่ายังมีอีกหลายส่วนค่ะที่ยังก่อสร้างยังไม่เสร็จค่ะ หากว่าโครงการที่บ้านสวนนันทนาแล้วเสร็จสมบูรณ์ 100% นะคะ ขอนแก่นของเราค่ะก็จะมีอีกหนึ่งสถานที่ที่ไม่ควรพลาดอย่างยิ่งเลยล่ะค่ะ ซึ่งจะมีอาคารที่พัก ประชุมสัมมนาและร้านอาหารนะคะ พร้อมทั้งมุมถ่ายรูปมากมายเลยล่ะค่ะ นอกจากนี้นะคะ ตรงจุดนี้ค่ะ ตรงจุดที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะมีเป็นอุทยานธรรมะค่ะ เป็นสถานธรรมนั่นเองนะคะ ไว้สำหรับให้พวกเราได้มากราบไหว้บูชาและขอพรค่ะ ในการเดินทางมาที่บ้านสวนนันทนานะคะ เพื่อนๆสามารถใช้ Google Map มาได้เลยนะคะ ก็ปักหมุดมาที่บ้านสวนนันทนาเลยค่ะ ค่ะบรรยากาศที่นี่นะคะก็ร่มรื่นมากเลยทีเดียวค่ะมีทั้งน้ำนะคะมีทั้งสวนที่เป็นน้ำตกค่ะ ก็ถือว่าเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจที่ไม่ควรจะพลาดอย่างยิ่งเลยนะคะเอาไว้ว่าเมื่อโครงการแล้วเสร็จนะคะทางช่องเราก็จะมาถ่ายทำให้เพื่อนๆได้รับชมอีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมช่อง NidPapai นะคะก็ขอขอบคุณมากๆเลยทีเดียวค่ะขอให้เพื่อนๆมีความสุขนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ